เห็นแจ้งอยู่บ่
แจ้งแจ้งสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี
สบายดี FC สุขุทุกคนเด้อ
มื้อนี้เฮาสิมาอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ปีใหม่สิมาโซ่ซีมือตำบักหุ่งให้บ๊อบบี้กินเพราะว่า แต่ละเทื่อมีแต่บ๊อบบี้ตำให้ปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เนาะ
มื้อนี้ปีใหม่ก็เลยสิมาตำให้บ๊อบบี้กินแล้วก็ให้บ๊อบบี้ให้เจ้าของโบสว่าข่อยตำแซ่บส่ำใดได้จักคะแนนเต็ม10ได้เท่าใด
อ๋อ แม่น
อุปกรณ์ของเฮาก็มีนี่เนาะ นี่
หมักหุ่ง
บักหุ่งแล้วก็บักเล่นบักนาวบักขามเนาะ
โอ้ย
นี่ก็
พักพัก
แล้วก็มีผัก
ให้หน้าเต็มหน้าจอ
แล้วก็มีนี่ปลาแดกที่อายฟัง
เออวับเออวับเออวับ
โอ้
ไทยเพิ่นส่งอายฟังไทยแล้วส่งมาให้เนาะแต่ว่าเฮาตำจนสิเบิดแล้วเนาะ
ยพี่น้อง สบายดีพี่น้องก่อน
เฮ้ยว่าพี่ดอกเฮ้ยว่าพี่ดอก
พ่อพี่น้องยังหน่อยหนึง เห็นน้องนิวอยู่บ่เด้
เห็นเห็น
เห็นบ่
อืม
อันรับแรกเฮาก็สิมาใส่แบบพริกเดี๋ยวปีใหม่ใส่พริกจังหมาก2 4 6 8 10
10 12หน่วย
12เผ็ดโผดประจักษ์เนาะ
คือสิใส่ได้ปะ
น้ำตาล
ถึงเนาะว่าเอาอะไร
ถึงนัวเนี่ยอยู่ทางขา
ซื้อมาแต่ใส่
เอ้ยมัน
มาจะใส่นิ้ว ใส่น้ำตาลลงไปด้วยเป็นโคโค่
เอาใส่เบิดนี่บ่
เออใส่เบิดก็ได้
ป้าหกเขียมหกนี่ ได้เรียนที่ละ
หลายโพดก็เอาออกติ
มักเล่นอีเล่นเนาะ
มันก็
มึงอีเล่นเก่ง
ถ้าแบบได้ลูกอย่ามันลง
ปลาแดกกระบอกนี่ที่ว่ามาแต่ใส่
ปลาแดกจากไอฟังไทยเห็นเด้เราฝากมาให้2
อืม
ขวดแต่ว่าเราไปตำอยู่เพื่อนอ่ะนะ
แม่น
ได้เลยวันขวดหนึ่งยังขวดหนึ่ง
อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องพ่อปีไส้ลุยเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อ
อย่าลืมกดไลค์เด้อกดแชร์เด้อ
จะลงคลิปแล้วบ่
<laughs> ก็บอกไปติดตามก่อนเนาะลงคลิปกับพ่อบ่ได้พลาดเนาะ
แล้วก็แชร์มาให้แบบนี้
อืม เรื่อง
โอ้ยอย่าพาใส่ที่น้อง
นิว
เดี๋ยวก็ไป
เอ้ย
หืมเออเนี่ยก่อน
เล่นบ่บักเล่นบักเล่นบักเล่นบักมาบักหน้า
ตำพริกแดกแล้วเฮาก็ใส่
บักเล่น
หมักเล่นเนาะพ่อพี่น้อง
เดี๋ยวเฮ็ดติลูก
บักเล่น
หมักเล่น
อยู่เฉยๆลูก
บักเล่นตอนนะ
อยู่ซื่อๆที่น้อง ใส่เบิด2หน่วยดูเนาะ
เดี๋ยวใส่ซ้ำมันแสบ ซ้ำมันสิบ่ใส่ได้ก็บ่แสบเลยเด้อ
ใส่ได้ก็บ่แซ่บบ่ แล้วก็อันนี้ใส่บักขามที่บ๊อบบี้กับปีใหม่ไปเก็บมา
มันสิบ่สมบ่
บ่สมดอก
หน้าข่อยอันเบิดซองบ่จ้ะ
หน่วยเดียว
ขนาดจะชอบดูขออยาก ขอยากเดินปิดดู
อยากอิหยังก่อนนิว
อยากเดินปิด
ปกติมีแต่บ๊อบบี้เนาะส่วนหลายมื้อนี้ปีใหม่สิมาตำให้บ๊อบบี้กิน
ใส่เบิดเปลือกก็ได้เป็นจังได
ใส่เบิดเปลือก
นั่นก็
จะลอง
สาวปีกับเอื้อยว่าผู้ใดตำแซ่บอะ สาวปีบ่ได้เอื้อยบอก
ไผตำแซ่บกว่ากันนิว
ชอบปี
สาวปี
เดี๋ยวบ่ตำแซ่บกว่า
แต่ว่าจะไปแข่ง
เอื้อยบอกตำบ่แซ่บหาว คือว่าจังซี่ ฮะ
เข็มพุ่งลงไป
บ่ผักบ่เอื้อยบ่ทันได้ใส่ปลาแดก
บ่บ้าบ่ติเออแต่ว่าสิใส่บ่ใส่พุงลงปากน้องแนวไป
แล้วก็ใส่ที่ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวเนาะพี่น้อง
ไปเอาไปเอาอันนั้นนะ มันจอกอยู่บ่ไป
บงมา
ไปคนหนูไป
ปีใหม่ก็ใส่ได้คือกัน1ช้อน
ใส่ได้บ่ใส่น้อยบ่ใส่
2ช้อน2บ่วง
ใช้
นั่นเลยจอก
นี่เนาะพี่น้อง มันเห็นอยู่บ่ว่าเห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นอยู่บ่
เงียงอีกเออผู้เงียงอีกเออเห็นผู้นางเอ้ย อืม เห็นบ่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
เห็นบ่
เออ บ่เห็นแต่ผักนี่
บ่เห็นแต่ผัก
ก็อย่างมัน
ผักเอาออกก่อนก็ได้ บ่เห็นแต่ผัก แล้วก็นี่ก็เป็นปลาแดก อ่านเบิ่งว่าอ่านยี่ห้อไทยออกเป็นอยู่บ่จ๊ะ
อืม นี่นะ
น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จจักอีหยังจักตาหยัง
บ่จักเนาะ
แซ่บได้ปีใหม่ตำได้เถื่อแล้วก็บ่บีเนาะเนาะตำจนสิเบิด นี่เฮาสิใส่ลงไปเลย จักจองบ่บ่
เอาบ่ได้อิหยังดอก
หนึ่ง
เจ้าเคยตำจักจอกซะ
ใส่ซองเนาะสองจองก็พอแล้ว
โอ้ย สิอิ่มก่อนนะ
โอ้ยบ่ทันได้กินสิอิ่มเด้อนั่งดู
มักแบบว่าเฮ็ดของกินอดใจบ่ไหว
น้ำปลาบ่เผ็ดเจ้าอยู่บ่
เห็นไปยังสิบ่เห็นกลายบ่เห็นอีก
น้ำปลาใส่อันหนึ่งทัพพีหนึ่ง ฟังไทยเอิ้นว่าทัพพีได้บ่
นี่บ่
จองให้ ตอนเขาไปกรุงเทพทำอิฐ ตอนไปกรุงเทพทำอิฐเขาว่าทัพพีทัพพีอีหยังทัพพีว่าอีหยังวะที่แท้มันจองเนาะเอิ้นว่าทัพพี สิเป็นคนไทยได้นี่บอกทัพพี
เอาก็ว่าซื่อๆ
ซิมก็ซิมบ่
กินผ่านส่วนกลางที่หนู
ใส่เศษมะฮุ่งลงไปด้วย
ใส่ได้เลย กินอยู่นี่ได้เนาะ
กินอยู่นี่แล้ว อยากแล้วบ่นี่
อยากได้จังล้างผักไว้ก่อนให้พี่น้องล้างผักไว้ทาเพิ่น
เขาบ่เคยตำบักหุ่งลงคลิปให้เจ้ากินจักเทื่อเนาะ
อืม
แต่ว่าตอนบ่ได้ถ่ายคลิปให้ปีใหม่ตำให้บ๊อบบี้กินได้เด้ออยู่เนาะพ่อพี่น้อง
อุ้ย
เอ้าอันดี
ค่ะแม่พี่น้องค่ะแม่
แต่ว่าส่วนได้ลงคลิปมีแต่บ๊อบบี้ตำ ใครเป็นบ่
เอ้า
เอา
เห็นแต่วันนี้
เห็นอยู่
อืมอืมเออ
เดี๋ยวพอได้เนาะเดี๋ยวข่อยถอกแกจังเอาออกจังอันนี้
จังถ่ายบ่
เดี๋ยวเอาปลาไปนี่ก่อน นี่เขาตำแดดเลยเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิถอกกันเลย
นี่มันจะมาอยากแต่ขนมแบบนี้
นักอันนี้คุก อ่า
เออ
ตั้งกล้องไว้ก็ได้
เดี๋ยวนะมาไก่ที่เดียวมันเผ็ดจัง
ต้มไก่กินโดดข่อยต้มมังเพชรนี่ แซ่บ
เด้อพี่น้อง
ๆตอนนี้ปีใหม่ก็บ๊อบบี้กะ
แม่จะกินบ่มาเด้อ
แม่กินตำบักหุ่งด้วยแม่ ตำแดดเลยเนาะปีใหม่เป็นคนตำให้บ๊อบบี้บ๊อบ
แบบ
นิวกินบ่นิวแซ่บบ่ ชิมแล้วบ่
เด้อ มันหวาน
นี่
เอามาเนาะ เอามาไว้ข้างหลัง
กินบ่แม่
บ่เผ็ดปะโถ
นี่พ่อแม่
โอเค
เอาเดี๋ยวมันกล่องนะ
แต่ว่าตัวจริงเดือง
ฮะ
แล้ว
ตัวจริงแขวตัวจริงของบ๊อบบี้เดืองในกล่องหาข้าว พ่อบอกว่าผัก
มันก็ธรรมดามันก็คือในเกาะหมดแล้ว
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินตำบักหุ่งเด้อกินบ่เนี่ยกินมานั่งอยู่ข้างเอื้อยกินบ่ล่ะ
เด้อ
อย่าไปเห็ดขากล่องเลยนิวเด้อ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตำบักหุ่งของพี่
ไปบ้าถิ่นไปที่ แต่งัวเฮากิน
นี่เอาตุ๊กเขามาไว้
กินก็เขาอ่ะ
เอาไปให้งัวกิน
จิกจิกจิก
มาด่วนด้ามกล่องกูด้วย
อย่าเห็นนะลูกง่วนง่วน
เป็นจะได้บ่บีอธิบายรสชาติตำบักหุ่งของข่อยให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ฮะ มันเป็นยังไงวะ
อ๋อขอมา
อย่าเฮ็ดที่ลูกเนี่ยมันเนื้อเนื้อตึงตึง
เอามาไหวค่ะ
เอาข้างหลังเปิดแม่ โอ้ปีนี้ก็ไปเอาตุ่มกันมากินนะพี่สดคือว่าขาว
ไปเอาต้มไก่ในหม้อขอข่อยปีใหม่ต้มไก่ไปโอเค ต้มไก่แซ่บๆได้มั้ง
มาจนจะดำหูแต่กินแรมหูร้อนดอน
เออพ่อพี่น้อง
เด้อ
เพราะว่าให้อธิบาย
หมด
ไปตำบักหุ่งมันเป็นจังไดรสชาติมันแซ่บแตกต่างกันจะตำจังได
อืม มันเปรี้ยวๆเนี่ยจังหน่อยจะมาเปรี้ยวเนาะ มันบานแห้งแสบเลยแบบนั้น
เอา
เอาจากนี้เหรอ
แต่ว่าคือว่ามา
มันต้องก่อน
น้ำตาล
อืม อืม
เต็ม10แผงคะแนนเท่าไหร่
แล้วก็มันหวาน
กินว่าอะไร
ฉันจะตำเองเลยค่ะ
ไอซิปได้มันบาน
ตำหุงแสบเป็นแสบบ๊อบบี้ให้
เฮ็ดเยอะเฮ็ด
แม่ว่าคือว่าตำหุงมา
มันเผ็ด
มันเผ็ด บ่มันสีดังเขากรอกได้บางเนี่ยมันอันนะคะบ่
ยังไงเต้ลูกมันอยากกินขนมถั่วเดียน
ผมน้ำตัวเด่นใช่
ลูกกล้อง
มึงเรื่องกันใคร
บอง
เรื่องเออใช่คือ
กินน้ำมะฮุ่งนี่ละ
บอง
มันยังเห็นนะลูก เพื่อนสิเพ่
อืม
เพียกเพียกยา
เพ่ได้สิ
หนูอยู่ใจปีใช่ไหม
ตำบักหุ่งใส่ปลาแดก ฟังไทยเนาะ แซ่บ
เน้นมามาตำหงกันค่ะ คนขอบใจได้เด้อที่ฝากมาให้ของฮะเนาะ
เฮ้ยนะลูก
กินยังสิเบิร์ดจะเนาะแบบ
เพื่อนสิเพ่นะลูก
ของพ่อ
ยังตามประมาณอีกสองเถื่อกับเบิร์ด
ของพ่อ ของพ่อ
ต้องใช้อายเรามักเห็นบอกมักตำบักหุ่งเป็นนัวอันนี้บ่เป็นนัวบักเล่นลายมัน
มา
เห็นจะมากินแมงนัวแล้วฝากเป็นนัวมากบักลาย
มันบ่ใช่ร้านกับมันว่าอีหลีหั่นละ อืม
เข้าไป
เอาอิ่มเหรอ
ชิบุจ้า
จะอิ่มแล้วบ่แม่พอแล้วบ่
มาละมาสิกินตีนนะ
ลงไก่ปีใหม่โตะ
แซ่บหั่นแหละ
จะกินได้ แบบไม่
เบิดน้ำตาลนะเบิดต้องไปซื้อถุงหน่อย
เบิดแล้ว
เอ้าน้ำตาลไม่หัน
อยู่ไส
เบิดเลยกระสอบหนึ่ง
สิกินบ่ปีเสือใส่น่ะ อย่ามาบ่อยาก
ถ้าไผเบิ่งคลิปนี้ยามขึ้นก็ต้องขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ่จักต้มไก่บ่จักตำบักหุ่ง ว่ามันในกรอบเนาะตัวจริงคือผี
ก็งามคือกัน
ไปเบิ่งมาของง่ายในกล่องง่ายมันเยอะแล้ว อันนี้มันกดอยู่
มัดรัดอีกแล้วบ๊อบ หาจอดับ
ไป เห็นใจก็คือ
เห็นคือกัน ถ้าจะเห็นว่าเวลาค่ะ เวลาเฮาสินอนค่ะไม่ได้ยามค่ำๆเฮาเบิ่งคลิปอันนั้นเด้
คือข้าวกินเขา
อืม
เนาะอันเพื่อเขาก็ยังอยากลุกมาเฮ็ดกินเพื่อเขา
แม่นถ้าไผเบิ่งคลิปนี้ยามกลางคืนต้องขออภัยเด้อพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิอยากกินข้าวยำหั่นแหละ
เบิ่ง มอสินอนก็จังเบิ่ง เปิดใบ มันมีปลาหมึกคือบ่าวเท้าเนาะปีเนาะ
ปลาหมึก
อยู่ดาวมันบ่มีเนาะ
ตั้งแต่โควิดมาเนาะพี่น้องบ้าน อยู่ลาวแบบว่าบ่นำเข้าอาหารทะเลเนาะบ่ได้มีขายแต่บัดปีใหม่ของทะเล <laughs> ช่วงโควิดบ่ได้มีแบบของทะเลขายเนาะ
แม่น ตอนเช้าก็มีอีกแล้ว แล้วบ่มีอีกเนาะ
เขาห้ามนำเข้าอาหารทะเลบ่ได้มีแต่อาหารทะเล เหมือนว่าโควิด
โอ้วิเป็นเหตุ บ่ได้กินกุ้ง กินปลาหมึก
บ่ได้ไปเที่ยวไทยอันติ บ่ได้ไปประเทศไทย
เพราะว่าเขาบ่ได้เห็นดอกว่ะ
ได้เห็นอยู่ดอกเดี๋ยวโควิดเซาก็จั่งไป
เออเป็น4-5 ปีพอเจ้าโควิดจังเศร้า
บ่ถึงขนาดนั้น
อ้าวมีจักปีเลยปีหนึงน่ะ
ท้องก็บ่จักโควิด
น่ะ เพื่อมันสิยุติยังทุกอย่างคงที่ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม
ตอนนี้น้องอันก็มาแต่โรงเรียนเนาะอันสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
เห็นอยู่ว่าบางอัน
เห็นเบิดซุคนแล้วเนาะ หากระเดิกมาแต่โรงเรียนตอนแรกพอดี 4 โมง
นักเรียนมอกเขายังเหลือแต่ลูกค้าบ่เห็นท่านเด็กมากก็ครูจอย
เห็นได้อยู่วงมา
หืม
เห็นได้อยู่วงมาเรากำลังมา
แซ่บอยู่บ้านตำบักหุ่ง
ครับบ่
แซ่บบ่
บอกดีๆความ
มาดีๆ
ว่าแถวเป็นไร
จริง
เอาแฮบมันเลย
ถ้ามันบานมันสิแซ่บ
อืม
มันโฉมโผดบ่
อืม
อืม บางคนมักกินสมพวกเฮาก็บ่ได้มามักปานอันนี้ดอก
คนในเฮือนมีแต่ปีใหม่มากินสมกว่าหมู่ ใส่เทิงมะขามเทิงมะนาวเทิงมะเด่นเด้
อันยังไปอิงใส่บางหน้า
อืม
บ่ยิงเอาพักยังไง
เอามาภูเขา
โอ้ไม่บอกเขาเล่นน้ำเลย ไม่บอกเขาเล่นน้ำเลยไม่ได้
โดย
ไม่บอก
นี่ยังมีถั่วดินนะ
มันสมน้ำมะขามตั้งแต่
ไม่บอกเขาเล่นเขารู้ไหม
ถ้ามันสมบูรณ์แซ่บเนาะ
เอาวะเขารู้ไหมไม่บอกเขาเล่น
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ ปีใหม่ตำบักหุ่งให้บ๊อบบี้กินเนาะ ปกติหาปีใหม่ก็ตำอยู่เรื่อยๆอยู่แต่ว่าส่วนได้ให้เวลาต้องคลิปบ๊อบบี้เพิ่นสิตำเนาะ บ๊อบเต็ม10บ๊อบเต็ม10ให้คะแนนเท่าไหร่บ๊อบ
แม่ ไอ้เก้ามันจมได้แต่มันจมแน่
ให้ 9 ปีใหม่เต็ม10ให้คะแนน10เนาะพี่น้อง
เอามาสิ
ยัง อันให้คะแนนเท่าไหร่อันเต็ม 10ให้คะแนนเท่าไหร่
มา แปดอัน
ให้แปด
ให้ 8แม่ให้10
อืม มันสมพี่มันแซ่บอยู่มันหาสม
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิมากินเต้าหู้เพราะนั้นเบิดว่าถ้าแต่เบิดแต่มันยังหลายเติบ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย กดนะ